สวัสดี วันนี้เรามีเมนูมาแนะนำนะ เป็นข้าวผัดน้ำพริกปลาร้าสูตรเด็ดของแม่เราเอง ส่วนประกอบก็มีไม่เยอะนะ มีน้ำพริกปลาร้ากระเทียมพริก ขี้หนูตะไคร้ใบมะกรูดไข่ถั่วฝักยาว และที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวสวยนะ เรามาลงมือทำกันเลย เปิดเตานะใส่น้ำมัน ใส่พริกกระเทียมผัดให้หอมเลยจ้า พริกกระเทียมเริ่มหอมใส่ปลาร้าสูตรเด็ดไปเลย ใครที่ไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกเพิ่มเข้าไปนะ ผัดจนหอม หอมฟุ้งทั่วบ้านเลยค่ะ ใส่ข้าวลงไป ผัดต่ออีกนะ ผัดให้น้ำพริกกับข้าวเราเข้ากันให้ดีเลยนะคะ ใส่ถั่วฝักยาว ตามด้วยใบมะกรูดแล้วก็ตะไคร้ซอยนะ เรียบร้อยแล้วเราไปจัดจานกันดีกว่า จัดจานเสร็จแล้วเราไปหม่ำกันเลยค่ะ